วัดครับโอ้ยวัดตอนนี้ เต็ม โอ้ยอย่างหลาย ไปครับไปเบิ่ง บรรยากาศ ครับเต็ม โอ้ย เทิงครับมอง เวสสุวรรณมันอยู่ ไปหลังไปทางไหนได้ เนี่ยบันไดข้างเสร็จ ครับคอยเบิ่ง วัดเขาช่องลมศรีราชา เบิ่งครับ ขายคนกิน ครับบรรยากาศ คนลังไหลมา จากทั่วสารทิศ มากราบไหว้เวสสุวรรณ ไปเบิ่งครับ
ตะกร้านะคะ แล้วก็ถาดแบ่งไปกองสอง
มีคนมา ทำคลิป มองเสี่ยงโชคมองเสี่ยงโชคครับนี่ครับ มองเสี่ยงโชค อ๋อพี่น้อง มวนหมอกเลยเนี่ย ควันประทัดล้วนๆครับควันหมอกครับควันประทัด คนมาแก้บนขนาดฝนตกได้ครับนี่โอ้ฝนตก มึงที่ทำอุ้ยฝน ขนาดในฝนตกครับเนี่ย คนยังมีหมองจะยืนเลย ป๊าด แค่นี้แต่ ฮะ ครับ ท้าวเวสสุวรรณโณ วัดเขาช่องลมศรีราชาชลบุรีครับ ครับพี่น้อง ไปพ่อเบิ่ง ป๊าดพี่น้องสิเข้าได้บ่เนาะ สิเข้าได้บ่ครับเนี่ย คนคือหลายแท้โอ้ย ป๊าด โอ้ยครับ เข้าคิวเด้อครับมื้อนี้เข้าคิว มื้อนี้ได้เข้าคิวไหว้ เข้าคิวไหว้ครับ ได้เข้าคิวไหว้พี่น้อง ไปเดี๋ยวเบิ่ง นะครับเดี๋ยวมากัน บ่าวต้องเจหนิงครับนำทีมกันนี่
ประชาสัมพันธ์นะคะนางสาวกาญจนาปานต้น
มาไหว้พระเวสสุวรรณ
นางสาวนันทนาปานต้นนะคะรถจะกลับแล้วไปที่รถด่วนค่ะ นะคะนางสาวนันทนาปานต้นนะคะรถจะกลับแล้วไปที่รถด่วนค่ะ
ขนาดมามือฝนตกนะครับเนี่ยมือฝนตกคนยังหลายครับ คนไม่มองจะ ศรัทธานี่ บ่มีลดละศรัทธาหลาย เต็มเลยครับโอ้ยคน ไปดีครับเบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศ นี่บ่าวตองเจหนิงอย่าพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ
บรรยากาศตอนนี้คือหนาวมาก
หนาว นี่ครับบรรยากาศโอ้ยคนพี่น้อง ความศรัทธาหลั่งไหลมา
สำหรับชุดประทัดนะคะขอให้ท่านอธิษฐานตรงนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาดึงหางประทัดเดี๋ยวเราจะรวบรวมไปจุดให้ทีเดียวสำหรับเจ้าหน้าที่จุดประทัดนะคะตอนนี้มีประทัดรอจุดอยู่ 3-4 เข่งนะคะขอให้ท่านนำรถเข็นมาใส่ด่วนค่ะเดี๋ยวนำไปจุดพร้อมกันเดี๋ยวนี้ค่ะ
ต่อให้มายากกับ พากันมาครับฝนตกกับบ่ย้าน ไปมอง เอาอะไรดอกไม้ธูปเทียนมาถวายอ๋อเขาต้องไหว้นี่ก่อนอันดับแรกต้องไหว้หม้องนี้เขาเคยไหว้ ไป เดี๋ยวจะพา ถวายธูปเทียน ไหว้พระก่อนพี่น้อง แล้วค่อยไปไหว้เวส นี่ครับไหว้พระ พระนี่ก่อนครับ ผมไหว้พระนี้แล้วผมจะไปไหว้เวสสุวรรณครับ เนี่ยเวสสุวรรณ พี่น้อง เวสสุวรรณ เห็นบ่พี่น้อง นี่เวสสุวรรณครับ เบิ่งคนเลยครับ โอ้ยคนหลายครับ เอ้ยศรัทธา มวลหมอกนะครับมวลหม อครับควนถูก อ๋อควนถูกเพิ่นมาแก้บน บ่แม่นหมอกบ่แม่นควันธูป โอ้ย ไป ทีมงานบ่าวต้องเห็นเอง เอาธูป เทียน โอ้ไหว้พระก่อนครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเดี๋ยวจะพาไปกราบเวสสุวรรณอีกทีหนึ่งครับเบิ่งคนครับคน เนี่ยฝนตกอยู่เลยครับนี่ไอ้ดี
สำหรับลูก
เป็นหมอกนี่บ่แม่นหมอกนะครับ
ธูปเลขสีแดงนะคะขอให้ท่านเก็บกลับไปจุดที่บ้านนะคะ
ควันธูปควันเทียน ควันประทัด
ตอนนี้พื้นเปียกไม่สามารถจุดได้นะคะ
นะครับมองมันจุดประทัด
และมือของท่านก็จะเปียกด้วยนะคะ ตอนนี้
ครับมองมันจุดประทัดยังไงครับ
นะนำมาเปลี่ยนเยอะมากนะคะสำหรับท่านใดที่
มองจุดประทัดครับโอ้มันกำลังจุดประทัดอยู่ครับ
เอาเลขธูปไปแล้วขอให้เก็บดีๆนะคะนำไปจุดที่บ้านค่ะตอนนี้พื้นหน้าลานเปียกทั้งหมดนะคะ
นะครับ มองจุดประทัด
รวมถึงกระถางธูป
โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง
หรือกระถางต้นไม้นะคะที่อยู่ด้านข้างนะน้ำท่วมอยู่นะคะตอนนี้ให้กลับไปจุดที่บ้านค่ะ
ครับ หลายครับมื้อนี้หลายแฮง มันใกล้เลขออกนำ มื้อนี้อื่นเลขออกอ่ะเดี๋ยวผมไหว้พระพี่น้องเดี๋ยวจะพาครับไปไหว้ เวสสุวรรณอีกทีหนึ่งครับ ไปเป็นบ่าวตองเพิ่น
เพิ่นเขียนก่อน ไอ้ เพื่อน นานมาเจอลอตเตอรี่
โอ้คนหลายพี่น้อง คนยังหลายครับ หลายดีครับวันนี้ ขนาดฝนตกนะครับฝนตกคนยังหลายครับ ฝนตกนี่ครับ ไอ้ที่ ควนนะว่าเป็นหยังครับควนปู ควนธูปควนเทียน คนที่เพิ่นศรัทธาเพิ่นก็มาครับจุดธูปจุดเทียน ถวายเวสสุวรรณ ขอโชคขอลาภ ตามกำลังบุญกำลังศรัทธาครับ บ่เกินแรงบุญครับได้เบิด อธิษฐานเนาะครับ อธิษฐาน วันนี้ผมก็มาแก้มาถวายครับบ่ได้มาแก้บนมาถวายครับ ถวายเวสสุวรรณนี่ครับ ถวายกับหลาน กับหลาน น้องตอง ไปเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้คนหลายฝนตกแห้งครับ ครับไป ถวายดอกไม้ ธูปเทียน ไปหามไปก่อน ครับ ไป อันนี้ก็เบาต้อง ไปถวายก่อนนะครับ นี่ ฝนครับฝนกำลังตกครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง เอาไปทีละคนไป ไปครับไป ทีละจุดก่อนครับฝนตก โอ้ยฝนตกครับ บรรยากาศ ตกลงเป็นจุดยากสถานยาก ฝนตกครับโอ้ย อธิษฐานเนาะ อธิษฐาน ขอโชคขอลาภท้าวเวสสุวรรณโณ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนฝนตกครับ โอ้พี่น้อง ศรัทธาเพิ่นอีหลีครับ บารมีเพิ่นครับ ควันธูปควันเทียน ลอยฟุ้งเลยครับ โอ้ย แน่นอนอีหลีครับ บารมีเพิ่น เอ้ยพี่น้อง สุดยอดครับ ไหว้แล้วก็ผูกผ้าแดงครับ ผูกผ้าแดงอธิษฐาน นี่ครับคหบดี ท้าวเวสสุวรรณโณ ทรงราหูครับ ปางนี้เป็นปางทรงราหู เป็นไงครับคนโอ้ยคน ยอดอีหลีครับคนหลั่งไหล หลายเดียว อ่ะเจเนิ้งบ่าวตอง อธิษฐานขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อ โชคขอลาภ เอ้ยสุดยอดนะครับไปพี่น้อง คนหลายครับคนหลายแฮง เดี๋ยวจะถอยกันครับ ถอยไปกันครับไปตั้งหลักใหม่กันครับ ตั้งหลักก่อนครับพี่น้อง โอ้คนหลายแฮงครับ หนิงเป็นใช้ดีเลย
จับปิงปองเปล่า
เอ้ยถือก่อนฉันบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่ นะครับ วันนี้ จะกลับไปแล้วครับ เดี๋ยวให้ชมภาพบรรยากาศก่อนกลับ ไปถ่าย มันเหมาะ มันเหมาะกันพี่น้อง ควันถูก อ๋อควันถูกครับพี่น้อง ควันถูกอย่างหลายเลย ทีมงานครับทีมงาน ผม ฝนตกกับพยาน ศรัทธาเต็มร้อยอะ ความลำบากพยานอะ มากันเต็มๆเลย ไปเดี๋ยว จะกลับเลยพี่น้องบ่ไหวแล้วฝนตกแล้วไปบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันถึงกลับแล้ว บ๊ายบายครับพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายครับเราต้องเจเล้ง ไปพี่น้องอย่าพอกันไหม